พ่อ สวัสดีครับสวัสดีกันสวัสดีครับ เราอยู่ที่ไหนเอาแบบ
อยู่ที่นา
เราอยู่ที่ไหนกัน
วางหมวกก่อน
เราอยู่ที่ไหนกัน
อยู่ที่นา
อยู่ที่หน้าครับผม มาครับผม
หาหินก่อน
หาหินครับ อยู่ที่ท้องนานะครับท้องทุ่งนา
มาหาหินช่วยหน่อยแล้ว
เมืองปลาครับผม มีปลา ปลายังแนวแบบ
หาหินช่วยหน่อย
หาหินช่วยไงอยู่ในตะกร้ารถลูกมีไหม ไปดูที่ในตะกร้ารถ มีไหม มีอยู่ มากับเด็กน้อยครับ มากับเด็กน้อย เด็กน้อยชื่ออะไร
เอาเปรียบทั้งกายเป็นเชิญ
ออกแบบ Tharika บุญชาย
มีหินด้วย
มาหว่านปุ๋ยครับ
อ้าวสี่อันเลยนะหินอ่ะ
เหรอ มาหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยเขาครับ
นกอยู่ไหนนกอยู่ไหน
หว่านปุ๋ยเขาหน้าปางนะครับพี่น้องไปเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นำเด้อ กับเขาหน้าปังเอาครับ ข้าวนาปังชัดไหม ชัดกดหนึ่งให้หน่อยคอมเมนต์มาด้วย
ไม่ชัดกด16
ไม่ชัดกด16
1ถ้าทุกคนไม่อยากเห็นหน้ากด2
เหรอ
ปูเอาหินวางไว้ ไปรักของหินไปรักหินปูด้วย
รักหินปู ไหนเห็นปูโอ้ยปูกระว่าให้
รักหิน เอาไว้โทรหาปู่หน่อยเพราะว่าผมจะลักหินปู่ไป
เดี๋ยวปู่มาเอาเลยไม่เป็นไรปู่ให้อยู่
ไม่หน่อยไม่หน่อยไม่หน่อย
โอ้ยเสียงดังแถมไม่ไง
ไม่ได้เสียงดังคือเงียบ ขอดูหน่อยดิ
ขอดูหน่อยดิ
ว่าในนี้มีหินไหม
มีหินไหม
ถ้ามีหินเยอะแยะ
นะ
ป๊าบ
เอาทำไมไม่มีใครมาดูเราเลยออกแบบ
อ้าวปู่ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปอ่ะ
เหรอผมไม่ได้โทรศัพท์ไปเช็ดเหงื่อหน่อยเร็วมา เอากระดาษเปียกมาพ่อเช็ดเหงื่อออกให้ เช็ดเหงื่อที่ดูดจมูกออกมา
ต้องเอาไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา
เร็ว เช็ดเหงื่ออยู่ดังออกก่อนมึง เอากระดาษเปียกมา โอเค เด็กน้อยบ้านนาครับเด็กน้อยบ้านนา เป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว
ป๊าป๊าโยนแบบนี้แล้วก็รับพร้อมกันได้ไหม
ได้
เอาหินนี้ก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามารับชมนะครับผม
ว้าย
คอมเมนต์ได้บ่เนาะมันคอมเมนต์บ่ได้บ่หรือจังได
ว้าย ป๊าป๊าเมื่อกี้หนูรับได้ หนูรับอันนี้ได้
สวัสดีครับ คอมเมนต์ได้หรือเปล่า ตัวคัดกรอง ข้อความยอดนิยมไม่มี สร้างข้อความทั้งหมด ข้อความทั้งหมด อ้าวครับผม
อีกแล้ว
สวัสดีครับ คุณอลงกรณ์นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม เราอยู่ไหนนะ
อยู่ที่นาค่ะ
อยู่ที่นา มาทำไม
ไม่ได้เลยอ่ะ
เมื่อวานข่าวครับข่าวหน้าปัง กับผู้วานปุ๋ย <laughs> ลูกกับหลานนั่งอยู่เถียง
เฮ้ย
เอาไปเอาเร็วๆมาคุยกับเพื่อนๆก่อนนี่คุยกับ
เดี๋ยวทำอันนี้ให้ดูนะคะ
ป้า พ่อแม่
เล่นอันนี้ให้ดูค่ะ
FC
เล่นอันนี้ให้ดูนะคะ
เล่นอะไร
เล่นนี้ค่ะดู
ย่าไปใส่ ย่าไปเยี่ยวแล้วครับ <laughs> เขาป้าเขาดกไปแล้ว
แล้วยายก็จะตามไปดู
ตามไปดูหนูเยี่ยมไหม ตามไปก็เห็นตูดย่าดิย่าไปเยี่ยวอยู่ ย่าไปเยี่ยวนะครับมึงบรรยากาศท้องทุ่งนาครับผมมาแล้วครับเดี๋ยวกลับกล้องให้มึง กลับกล้องยังไงล่ะ เอ้ นี่ครับหน้าเฮา เขาหน้าปัง
มาดูออกแบบก่อนค่ะมาดูออกแบบเทศกาลก่อนค่ะ
เดี๋ยวเอาแบบ Tharika ก่อนไม่ให้ดูนาบอก นี่เอาแบบ Tharika นี่กับเจ้าของช่อง พอกันแล้วครับผมไม่ได้พอกันโดน ไม่ได้พอ Tharika โดนแล้วบ่โดนแล้ว วันนี้มาเล่นกับ Tharika Story นะครับ ฝากว้าเห็นยังกันนะ ครับ
ทำไมยกุล
เขากำลังเป็นง่วงครับเป็นง่วงเขาแหละ
ทำมายากลค่ะ
ฟังผุนทองหมดแล้วครับฟังผุน
ทาริกาบุญชัยทำมายากล
ทองหมดแล้ว ครับขอบคุณนะครับสำหรับคนเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
อย่าเพิ่ง ปิดช่อง อย่าเพิ่งปิดช่อง
ไม่ได้ปิดลูก เขาเลี้ยงปลาแล้วนะครับแต่ละได้วานปลาไปวานปลาเข้ามากัน แต่ละเมื่อเราบอก
ลืมบอกเพื่อนๆไป
ว่า
ลืมบอกเพื่อนๆไปอันนี้เซอร์ไพรส์ที่สุดเลยแบบแล้วนี่ค่ะ5 ขวบแล้วนะคะ
เอาแบบ5 ขวบแล้วโอ้ นะครับอ้าวครับผม วันนี้เขาเลี้ยงปลานะครับตอนนี้เลี้ยงปลาเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาให้กิน เข่าดำนะครับให้กินไอ้พวกหญ้าอยู่ใน หน้าเข่าห้องครับ มึงเด้อ เขาวานไปแล้วเช่นนึงครับ มีปลาไหม เอาปลาไปใส่หมดละแบบอันนี้แบบ ปลาเข้าไปใส่หมด
เอามายากลให้ดูนะคะ มี5 อันเลยค่ะ
นี่ครับสวัสดีครับ20 คนครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้นะครับ
ช่อง Tharika บุญชัยสตอรี่
Tharika Story
ตอนนี้เปลี่ยนชื่อค่ะทางด้านกา Tharika บุญชัยสตอรี่
เลอเปลี่ยนชื่อด้วยโอ้ย
ไม่ชื่อว่า บุญชัยสตอรี่
ใช้สตอรี่ไหนมาแล้วมาแล้วมาแล้วหนึ่งครับปุ่นปลา มากินแล้วมากินแล้ว เรียกปลามาหน่อย ปุ่น
มีคนมาคอมเมนต์ไหม
ยาวันปุ๋ยครับผม มีครับ 23 คนแล้วดูดิ3คนละ
ขอดูหน่อย
ขอบคุณค่าหน่อยเร็ว
ขอดูหน่อย
ขอบคุณค่าหน่อยขอบ
ขอดูคนที่มากดไลค์หนูหน่อย
เนื้อกดไลค์เยอะคนหนึ่ง พี่คนนี้กดไลค์ ขอบคุณคุณอลงกรณ์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่าหน่อย
พี่เขาชื่ออะไร
อลงกรณ์ขอบคุณค่ะ
แล้วพี่เขากี่ขวบ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่ได้ดู ครับผม
มาค่ะมานี่ค่ะตามมาค่ะนะคะ
ไปไหนอีกตามไปไหนอีกไม่ไง ให้ย่าบ้านปุ๋ยนะครับ <laughs>
นี่บ่อต้นน้ำ
ระวังต้นน้ำเด้ต้นน้ำปักเลย มันไม่เป็นต้นน้ำลูก
มา เราทำมายากลโชว์
อ๋อ
มา
มายากลโชว์โอเค เอาโชว์มายากลหน่อย มายากลจากไหนเอาเทน้ำให้พอนะพอจะล้างมือ ไปพ่อ ปิดฝา
เอง
ไปเดินไปทางคนทางยาเขา อุ้ยปลามาแล้วลูกปลาแล้วปลามาแล้ว มามึง ปลามาแล้วปลามาแล้ว มีปล่อยปลาปลานิ่นปลาเข็งแล้วก็ปลาดุกครับ อย่างละ100ตัว มันก็จะอยู่ทั่วให้นี่นะครับลงหน้านี่ครับ ลงหน้าขอบคุณนะครับได้ครับขอบคุณครับ
มานี่มานี่ครับมานี่ครับมานี่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคอมเมนต์กันเยอะๆไปไหนจ้า
มานี่หน่อยจ้า มานี่จ้า เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์นะจ๊ะ
เซอร์ไพรส์อะไร
มานี่ก่อนจ้ะ
ครับหน้าติเซ่ครับลำเซ่บาย ครับย่างคามนี่ไปครับเป็นลำเซ่เลยครับเดี๋ยว
จะบอกไว้ก่อนว่า
ประมาณ50 เมตร
ทุกคน
ลำเซ่
พ่อเราโกงนะคะ นานี้ไม่ใช่นาเรานะคะนาสอจันค่ะ
<laughs> เออกระหน้าซอจันนั่นละห่วย เอ้โกหกวันไหนกระหน้าซอจัน โอ้ย พ่อโกหกวันไหน
โยน
ยังไงได้พ่อโกหกเป็นปะ
มาค่ะตามมาค่ะ ตามมาค่ะ
พูดคุยกันได้ครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ พูดคุยกันได้
พูดถึง1 ล้านซับหนูถึง5,000
เลยจะถึง5,000ยังเพิ่งแค่ได้3,000กว่าเองจะไม่ถึง5,000เลยจะเอาล้านซับเลยเหรอ
ลืมไป
โอ้ยลูกสาวจะเอาล้านซับ
ใช่แล้วจ้ะ
บรรยากาศท้องทุ่ง สาวบ้านนอก สาวบ้านนา เป็นสาวบ้านนา อะไรนะหนูร้องเพลง
จะบอกไว้ก่อนพูดอีสานเป็นด้วย
พูดอีสานเป็นด้วยบอกเมืองบอกอะไรบอกอีสาน บอกเมืองเอาบอกเมือง
อีหลา
อีหลาอีหลาเอ้ย
เมีย
เมียอีแม่บ่แม่นบ่
อีพอ
อีพอ มาดูข้าวครับดูข่าวมันข่าวอ่ะ กำลังถอกครับ นี่ข่าวเฮากำลังถอก
หอยเชอรี่
ไหน
เดี๋ยว
ทำไมมันไม่กลับกล้องให้พ่อ
นั่นน่ะเดี๋ยวพูนั่นน่ะ
กลับอ่ะเนี่ยครับเขากำลังถอกครับ
หาหอยเชอรี่ให้ทุกคนดูก่อน
หาหอยนี่ไงมีไหม ไหนอยู่ไหนหอยเชอรี่ เขากำลังถอก
แป๊บนึงเห็นอะไรแวบๆสีชมพูอะ
อ๋อได้ไงหอยเชอรี่เขาบอก
ตรงนู้นมีเยอะเลยค่ะเดี๋ยวพาไปดูค่ะมันเนี่ยค่ะ
ตรงไหนคะ
ตรงนู้นค่ะ มาค่ะเดี๋ยวพาไปดู ไปทางนี้ไปทาง
ครับยากำลังหว่านปุ๋ยอยู่ครับ
ทุกคนครับไปทาง
ปุ๋ยเอาห่วงครับเอาห่วงลองนี่
ทุกคนครับไปทางนี้ไปทางนู้นค่ะ
ไปทางไหนซ้ายหรือขวา สวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรลูกระวังนะ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผม
ทุกคนค่ะเอาหอยมาโชว์
หอยอะไรครับมันตายแล้วลูก ไป
แป๊บนึงนะคะ
แป๊บหนึ่งทำไมต้องแป๊บหนึ่งแป๊บสองไม่ได้เหรอ นะครับมึงกับสวยอีหลีครับผมมึงครับท้องเมฆ ท้องฟ้าและก้อนเมฆ
มานี่จ้ะ
ยินเสียงเครื่องบินบินอยู่ใส่ลูก ท้องฟ้าและก้อนเมฆบรรยากาศนะครับนะ
มานี่จ้ะจะพามาดูหอยเชอรี่
ครับ ชัดบ่ครับ ชัดบอกมานะครับภาพเสียงชัดบ่
เชอรี่ค่ะไม่ได้ยินเหรอคะ
นิดหน่อยจะพามึงคอยเชอรี่ ครับ กล่องจิตสั้นๆแทนได้ครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยนะครับเด้อกด ติดตามให้นำแน่ใช่ไหม
ตามไปลูกแม่
ก็ติดตามพ่อแทนกับน้องออกแบบด้วย
ลูกแม่รอแม่ด้วย
ก็จะมีพ่อแทนน้องออกแบบแล้วก็น้องพี่เมียพี่พีพีนะครับ ลงในช่องนี้นะครับ ช่อง Tharika Story
แตก ป้าแตกป้าแตก
แตกอะไร
ป้ามันแตก
หนูแตกก็เหรอ
หักเลย
หนูน้ำมาน้ำไม่กินหน่อย น้ำขวดน้ำให้พ่อหน่อย เออ เอาครับอ๋อเที่ยงหน้าแล้วสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมที่เขามาดูแล้ว รับชมรับฟัง เสียงหน้าหน่อยครับบรรยากาศครับอากาศท้องทุ่งนา ครับ ลมอ่อนๆนิดนึงครับ อากาศก็อบอ้าวนิดนึงแต่ว่าก็ อากาศโล่ง เดี๋ยวกินเขานะครับ กินเขาห้องกำลังออกห่วงนะครับ กินเขากิน โอ้ยมีเด็กหน่อยบอกเอาน้ำมาให้กินเลยกินก่อนแล้ว คุยกันครับคุยกัน ไปอยู่ทางไหนเนี่ยครับผม
อืม
เขาหน้าปังโอ้เปียกหมดเลย เอามานั่งตรงนี้มาคุยกับพ่อเนี่ยมานั่งตรงนี้จะได้เห็นเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆจะได้ดูพ่อพ่อแม่แม่ FC จะได้ อะไรมานั่งกับพ่อมา
อย่างเนาะ
มานี่
เอาน้ำมา
เอา
น้ำคอยอยู่ใส่
เปียกเมดกินน้ำ
กินยังไงสิเปียก
นะ
วันสองถังเราบ่
สวัสดีค่ะบอกมาเลย กินน้ำอยู่ กินน้ำอยู่ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ยเปียกหมดแล้วนั่น
เขาจะว่าให้เขาหน่อย
ฮะ
เขาบอกว่า
บนแน่ใจเขามึงก่อนเขาว่า เอามาสัมผัสยานะครับ สัมภาษณ์ย่า ย่าหว่านปุ๋ยเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จ รอแค่
เอ้ย <laughs> ระวังโดนทอเสียรถนั่นลูก มันหมดกัดแล้วขึ้นมา
รถไปใส่ที่
เดี๋ยวเต้นให้ดูนะคะแอลลันปัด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 
ปัดปัดแอวลันปัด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 
ทุกคนดูนี่ก่อนนะคะ
อ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเร็ว
แต่ว่ามีอันที่ขอบคุณค่ะ
เกี่ยวมาหัน
แล้วต้นใหม่
ยาเฮ้ยมายาไม่ดีสัน
บ่เอาเราคันแท้บ่อนว่าน
เป็นเอาสองตัวได้หนักไม่ตัวใหญ่
ป๊าป๊าถ้าหนูเปรียบป๊าป๊าห้ามว่าหนูนะ
อ่า
เพราะว่าหนูจะทำมุกที่ตลกที่สุด
ตลกอะไรดูดิ
เช่าเอาละบ่
โอ้ย <laughs> มันจะสมัครน้ำก่อน
ใส่ละอันเขียวๆอยู่นี่ไม่ใช่เหรอเนี่ยรัดอยู่นี่
ออกแบบมาเรียนอยู่ <laughs> มันเปียกหมดแล้วเป็นไงปูดมึงงาไปทางปูดไปวาดปุ๋ยเหรอ
บอกเลยไงคะ ป๊าป๊าหนูก็บอกเลยไงถ้าหนูทำแบบป๊าป๊าจะไม่ว่า
ก็หนูก็ต้องจะทำเปียกสิ
เด็กน้อยเล่นน้
เด็กน้อยเล่นน้ำ เล่นน้ำมากคัก พาพ่อเดินไปทางนู้นหน่อยมีอะไรมีอย่างอยู่
ำฝากแน่
ฝากแน่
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 ขอเช็ดมือหน่อย
ฝากแน่เช็ดมือแน่ ไปดูบรรยากาศนะครับ
แต่พอเล่นอะไรมาให้ดูค่ะทุกคนมา
ไปใส่หมดแล้วเนาะผู้ชม
คุณผู้ชมมาดูแวคุณผู้ชมมาดู
ดูอะไร
มาดู มาดูนี่เร็วจะทำของเล่น
ทำของเล่น
ขอรับมือหน่อยค่ะ
มันก็กว่าครับก็กว่ามันเป็นตะดกแต่แบบ ต้นว่าต้นว่าจะเป็นลูกว่า
ป๊าปีจกมือตรงไปที่ตรงกลางให้หน่อย
ทำไมไง
ทำเนี่ย ทำแบบนี้นะแล้วก็จกไปที่ตรงกลาง
จกเลยเหรอ
ก็เอา ทุกคนมาดูนี่ค่ะ
โอ้โหอ้าว ไปเสียงอะไรร้องมาดูดิเสียงแบบ ไปยางเมืองบรรยากาศครับมาเด้อมาเด้อพี่น้อง บรรยากาศท้องฟ้านะครับผม
พี่น้องอีหลา
พี่น้องอีหลา นะครับ เห็นมาเมืองนะครับเด้อ ท้องทุ่งนานะครับท้องทุ่งนา นี่ครับขอมาทักทายกันได้ครับอยู่ทางใดเมืองอยู่ทางใดเนี่ย นี่ครับนาติดเซครับลำเซบกเอ้ยลำเซบาย นี่คือลำเซบายนะครับนะครับเซอยู่ข้างหน้านะครับ ครับเลยหันไปกันเป็นเซแล้วครับ เซ สารนี่มีปลาป่ะแบบ สารนี่มีปลาป่ะ เมื่อวานปุ๋ย เอาหมากนะครับเอาห่วงเขานะครับ บรรยากาศ เขาปลาเขาดงไปแล้ว ไม่บอกแบบ <laughs>
ทำถูกมาก
เขาปลาเขาดงไปแล้ว ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ถ่ายให้การสนับสนุน
แบบนี้จริงนะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับฝากกด Subscribe นะครับเด้อให้หอด5,000เร็วๆครับวิวบรรยากาศสวยบ่อ้าว
ขอให้ถึงแสนบันอ่ะ
แสนเลยเหรอเอาแสนเลยเหรอ
เดี๋ยวพาไปทางลัด
ทางลัดไปไหน
เคยมาไปทางนั้น แล้วก็ไม่เคยมา
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ น้องมันแทงตาตัวเองลูก บินแบบ เครื่องบินอยู่ข้างบนอ่ะเห็นป่ะครับพี่น้อง เห็นเนาะ
มา พี่น้องมาเนี่ย
พี่น้องไปใส่พี่น้อง
ถ้าเราขี่รถมาไฟไปทางนี้ล่ะ
เออไปทางไหน มันไปได้เหรอ เดินไปเรื่อยๆมันก็ไปถึงเซ่ได้นั่น หอดลำเซ่ไปเมืองที่ละเอาบ่เสือ คอยยาง
แล้วเราจะหลงทางไหม
ไม่หลง
ไหนลำเซ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณก็ยอดคนของประเมิงนะครับผม
ไหนลำเซ
เอาข้างหน้ามันเป็นห้วยแล้วก็เป็นลำซีต่อกัน
ลำเซคืออะไร
ก็แม่น้ำไงลูก เอารอยเขาไปไหนกันตรงนี้ มันมีรอยคนไปด้วยอันนี้ เราเดินตรงดีกว่าเดินตรงดีกว่า
เดี๋ยวเราหลงทาง
ใช่เราหลงทาง บรรยากาศท้องทุ่งนาท้องทุ่งลำเซนะครับลำเซบายนะครับผม ลำเซครับ
แล้วเราจะหลงทางไหม
อากาศก็ที่
ต้องไปสุดเลยเหรอ
ต้องไปสุดเลย ร้อนๆหน่อยนิดนึง
ไปทางนี้ไหม
นะครับ บรรยากาศ นะครับมาพาเมืองทงหน้าเซ่นะครับ ชัดบ่เนาะชัดบอกว่าชัดนะเด้อครับ เด้อ ครับเสียงชัดภาพชัดบอหรือว่าชัดอย่างไหนครับพอบออาจจะบอมีขึ้น สวัสดีครับ สวัสดีครับที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ
ดูท่าสวัสดีหนูใหม่นะคะ1 2 3สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยครับเด้อกดติดตามด้วย
เสียงนะ
ครับวันนี้ออกแบบก็พ่อแทนผ้าทวดเซ่นะครับลำเซ่ มาหน้าเซ่นะครับ มาวานปุ๋ยแต่ว่าของบริวารนะครับ ปูกับยายเป็นคนวาน พอกับลูกยางเราะ งั้นออกแบบ
มันเป็นทางตุ่มๆอ่ะ ข้างหน้าปีนู่น
นั่นไงมันเป็นลำห้วยลงไปเซลูก ห้วยตรงนี้ บรรยากาศนะครับ ดีป่ะครับพี่น้องมึงเด้อนี่ครับท้องฟ้าสวย
เราไกลไปจากปู่กับย่าแล้วนะ
น้ำ ไก่เดี๋ยวพ่ออุ้มกลับตอนกลับเดี๋ยวพ่ออุ้ม ค่อยๆเดิน
ถ้าปู่กับย่ากลับก่อนล่ะ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์คนละคันอยู่ อันนี้คือลำห้วยนะครับลำห้วย จะไหลลงไปเซ่นะครับ
ไหนเซ่
นู่นเซ่อยู่นู่นลูก นั่นเซอยู่นู่น ลงไปนู่นก็เป็นเซ อันนี้เป็นลำห้วย
ถ้าลงไปนี่ล่ะ
ลำห้วยลูกตัวนี้ลำห้วย
ถ้าลงไปนี่
ระวังน้ำโอ้ยยางมึงเนี่ย พอแล้ว นะครับ บรรยากาศ ท้องทุ่งนา
ป๊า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 ขอเขาเรียกอ่ะเขาจะให้
ให้อะไร
เข้ามาตรงนี้หรือเปล่า
ให้เข้ามา
ฮะ
เข้ามา โอ้มาตีเบ็ดตรงนี้ก็ได้นี่ลูก
ตีเบ็ดไม่ได้หนูจะขอเขาได้
เหรอ ไปกลับ
ไม่บอกว่าจะอุ้มเลยจ้ะ
เดี๋ยวพ่อกลับกล้องก่อน อุ้มเด็กน้อย
จะได้ถ่ายกับพ่อไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนมายางตอนเมื่อ ให้อุ้ม มาหน่อย
น้ำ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 
<laughs> มาหน่อยเมื่อย
แมว แมวอันนี้แมวต่างหาก ยูบี
มีอะไรย่าทำไง
อยู่อะไรนะอยู่ลำอะไรนะ
ลำเซบาย
อยู่ลำเซบาย
มาเดินเลาะบอกย่า
มาเดินละ
เอาปิดคลิปพ่อหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กด ก็ ตกลง